ดีครับ ผมกร KN เจลบัสเตอร์ นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเจ้า SLR V3 นะครับ ตัวนี้เป็นงาน mod นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ <coughs> มันมีปัญหาเสื้อเกียร์ฉีกนะครับ ตรงธงชักนะครับ มันพังแล้วก็ฉีกนะครับ ก็คือเกิดจากสปริงกันย้อนนะครับ ขาด พอสปริงกันย้อนขาดปุ๊บทำให้เฟืองมันไม่หยุดนะครับ พอเฟืองไม่หยุดปุ๊บมันย้อนกลับนะครับ พอย้อนกลับปุ๊บไปตีบันไดพังนะครับนะ ก็เลยซ่อมไม่ได้ก็เลยยกเสื้อเกียร์ใหม่ไปเลยนะครับ เพราะว่าเสื้อเกียร์ไนลอนมันฉีกไปแล้วเนาะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจยกเสื้อเกียร์ GSL ลงนะครับนะ ก็เป็น GSL เนี่ยจะเป็นของ JJ อยู่แล้วนะครับ เกียร์โลหะนะครับนะ ก็คือมันจะลื่นแล้วก็ยิงดีมากนะครับนะ พวกเสื้อเกียร์แต่งเนาะ ผม confirm เลยว่าถ้าเป็นเสื้อเกียร์แต่งเนี่ยก็คือถ้าเราทำดีๆเนี่ยคือยิงดีลื่นๆ ไม่ค่อยร้อนนะครับนะ โอเคครับ ตัวนี้ทำอะไรไปมั่งนะครับนะ เพื่อนๆก็จะมีเสื้อเกียร์ GSL นะครับนะ1ตัวนะครับนะ แล้วก็เป็นเฟืองโลหะเดิมนะครับ ลูกสูบเดิมนะครับนะ แล้วก็เป็นบอร์ด Ashado นะครับ1ตัวนะครับ ก็มีบอร์ดนะครับตัวนี้สปริงก็จะเป็นสปริงเดิมเลยนะครับนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย nozzle ฝาสูบนี่ของเดิมหมดเลยปลอกสูบนี่ของเดิมหมดเลยครับ เน้นไปทางที่บอร์ดแล้วก็ปรับ balance เฟืองแล้วก็เปลี่ยน O-ring แค่ตัวเดียวนะครับนะสปริงเดิมด้วยนะครับนะ ลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้เน้นแรงมากนะครับ เขาจะเน้นเล่นกับลูกนะครับ เอาไปเล่นกับลูกนะครับ ก็เป็นลูกค้าประจำของที่ร้านเลยนะครับนะ เจ้านี้ก็อุดหนุนเยอะมาก แล้วก็เป็นกระบอกแรกที่เขาแต่งนะครับนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเล่นแต่ปืนเดิมกับอัพปืนเดิมอัพสปริงแค่นั้นครับตอนนี้เขาอยากลองบอร์ดมั่งนะครับนะ ไหนๆตัวนั้นมันก็พังไปแล้วใช่ไหม <laughs> เขาก็เลยอยากลอง feel บอร์ดดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็รายละเอียดงานมีแค่นี้นะครับอ๋อแล้วก็ hop-up 1ตัวนะครับนะ เป็น hop-up 10 มม นะครับ ก็หน้าตาของเจ้า hop-up 10 มม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กุญแจปรับตั้ง hop ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับ ถ้าลูกมันเหินเยอะก็คลายน็อตครับ แต่ถ้าลูกมันมุดดินก็ขันน็อตเข้านะครับ ก็หมั่นทำความสะอาดหน่อยนะครับ บางทีมันมีเศษลูกเจลไปเกาะไปอะไร มันก็จะทำให้วิถีกระสุนเพี้ยนไปนิดนะครับนะ ก็แค่นี้ครับนะ ก็มันไม่ได้มีอะไรมากนะ ตัวนี้มันก็ทำแค่เสื้อเกียร์บอร์ด แล้วก็นอกนั้นก็เป็นของเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็สปริงก็สปริงเดิมเลยครับนะ <laughs> เออเอาสิ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับปืนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากบอร์ดดีกว่านะครับนะ แล้วก็ปรับ balance เฟืองยิงยังไงนะครับนะ อย่างแรกนะครับก็จะมีระบบ safe นะครับ semi auto นะครับ rate มันจะไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าเป็นของเดิมทุกอย่างนะครับ ยันมอเตอร์นะครับนะ แล้วก็ไกเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มนะครับนะทำแบบพอดีแล้วนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับ ระบบ blowback รุ่นนี้จะไม่มีระบบ blowback นะครับ V3 เนาะแต่พอใส่เสื้อเกียร์ตัวนี้ไปแล้วนะครับทำให้มี blowback กลับมานะครับ เพราะว่าลูกค้าชอบนะครับเป็น blowback แต่ข้อเสียของการมี blowback นี่คืออะไรนะครับ คือเวลายิงแล้วอ่ะปืนมันจะส่ายครับ พอส่ายปุ๊บกลุ่มกระสุนมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันจะไม่เหมือนปืนที่นิ่งๆนะครับ ปืนที่นิ่งๆเนี่ยกลุ่มกระสุนก็จะดีกว่านะครับ แต่นี่เขาเล่นเอา feel เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกดแช่ให้เพื่อนๆดูนะครับนะ ว่าอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยมันจะสูงเท่าไหร่นะครับนะ ว่าลงบอร์ดไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิมันจะสูงไหมอะไรเงี้ยมอเตอร์เดิมนะครับ อันนี้แบต11นะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะกดแช่สักเอาสัก 40 วินะครับนะเพื่อนๆเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกดกัน โอเคครับ ก็ประมาณ 50 วิเนาะแต่ผมอาการเนี้ยผมรู้เลยว่าแบตผมเนี่ยอ่อนนะครับนะ <laughs> โอเคนะครับนะมือมันเลยมันแบบเหมือนจะมันจะ drop เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความร้อนจะขึ้นเท่าไหร่นะครับนะ อุณหภูมิมอเตอร์ หลังกดได้ 40-50 วินะครับ max อยู่ที่ 41 ครับ โคตรไม่ร้อนครับนะอ้าวสิเนี่ยเล่นไปเถอะครับ สบายสบายครับ ชิวๆนะครับนะ มอเตอร์ไม่ร้อนนะครับ <coughs> คืออุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับนะ 40 นี่ ก็ยังเล่นได้ต่อยัน 50อะครับนะ ก็เล่นไปเถอะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดู FPS กันแล้วก็ลองไปยิงกลุ่มกระสุนกันนะครับ ว่ามันจะสวยไหมนะครับวัด FPS กันว่าได้เท่าไหร่นะครับลูกค้าสปริงเดิมนะอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ 251 นะครับ 257 255 243 นะครับ 25 26 27นะครับอ่ะ full auto นี่ครับก็ประมาณ 27 นะครับ นี่เลยนะครับ แม็กที่ 27 นะครับนะ 247 26 นะครับ ก็ประมาณ 25 26 นะครับสำหรับสปริงเดิมเนาะถ้าเปลี่ยน nozzle กับฝาสูบก็น่าจะได้อยู่ 28 นะครับ นิ่งๆนะ แต่นี้มันเงื่อนไขของเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ผมว่าโอเคแล้วแหละ สำหรับเจลไม่ต้องแรงครับ ประมาณ 25 ถึง 28 เนี่ย คือดีที่สุดแล้วครับนะสำหรับเจลเนาะ ยิ่งปืน rate ที่ใช้ rate สูงๆ เร็วๆเนี่ย ยิงอยู่ประมาณ 25 26 เองครับนะ ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า speed นี่โคตรโคตรเร็วนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยว test ยิงระยะกันนะครับ ก็ให้น้องมานั่งดูถนนให้นะครับ วันนี้ ก็เป็นเวลา2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะไม่มีรถวิ่งผ่านแล้วนะครับนะ ก็เหลือแต่ช้างนะครับนะ เพื่อนๆนะ <laughs> ที่จะเดินผ่านมานะครับนะ ก็โอเค เดี๋ยวเรา test ระยะกัน Full auto ครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ลมมันแรงไปหน่อยนะครับนะ กลุ่มกระสุนก็เลยแบบ สะบัดนิดหน่อยนะครับนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับนะ ลมหนาวแรงๆนะครับนะ แต่ถ้าไม่มีลมก็ค่อนข้างจะนิ่งกว่านี้เยอะนะครับนะ อันนี้ลมนะครับนะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับปืน mod นะครับ แบบเหนียวเหนียวทนทนๆนะครับ <laughs> ก็คือเล่นไปเถอะประกันเรามีให้นะครับมาไม่ต้องห่วงนะครับนะ ลูกค้าเขาจะรู้ว่าร้านผมเนี่ยมีประกันนะครับนะคือกล้าทำกล้าเล่นนะครับนะก็เล่นไปเลยนะครับนะเต็มที่ไปเลยนะครับนะถ้ามันจะพังมันต้องพังกับผมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผม test พวกนี้ผมจะ test โหดอยู่นะครับ อันนี้แค่ test ในคลิปนะ แต่ก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยผม test มาก่อนอีก2แม็กนะครับนะ ก่อนที่จะมาวัดความร้อนเนี่ย ก่อนที่มาทำคลิปเนี่ยผม test มาก่อนนะ2แม็ก2แม็กนะ แล้วก็ มายิงนี่อีกแล้วก็มาวัดความร้อนให้ดูอีก ก็ได้ประมาณนั้นนะครับ <coughs> สำหรับคนที่สนใจอยากแต่งหรือ mod หรืองานซ่อมนะครับ ที่ร้านก็รับทำปกตินะครับนะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าร้านจะฟรีค่าแรงนะครับ แต่ถ้าเป็น ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับ ก็มีค่าแรงนะครับนะฮะไม่ได้ฟรีนะครับนะ จะฟรีเฉพาะคุณมาเป็นลูกค้าร้านเราแล้วหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะฟรีให้ตลอดนะครับค่าแรงโอเคครับ ก็วันนี้ผมไม่มีอะไรมากครับ ก็ส่งงานครับ ขอบคุณมากครับ